พอมาถึงปุ๊บเท่าไหร่คะคนขับตุกตุกบอกว่า
พี่ให้เท่าไหร่ครับ
ฮัลโหล good morning ค่ะทุกคน ไม่ morning แล้วจริงๆแล้วบ่ายมาก เพราะว่าแสงแดดจ้าสุดฤทธิ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าพระอาทิตย์ทิศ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 วันนี้คือรับบทนางนักท่องเที่ยวพาน้องมาที่ที่คนไทยปกติอาจจะไม่ค่อยมาแต่ว่าจริงๆอะในย่านสนามหลวงอะพีชชอบท่าพระอาทิตย์ที่สุดนะพีชรู้สึกว่ามันชิลดีไอ้ตรงเนี้ยสวนสันติชัยปราการตรงนี้นะจ๊ะวันนี้ก็ไม่ได้มีplan อะไรมากก็คงจะค่อยๆแบบแซะเซาะเซาะเซาะอะไรแถวๆนี้ไปนะคะหน้ามืดไม่หยุดแล้วแม่ตอนนี้
What? Look at all those wires.
น้องยังตกใจกับสายไฟ Welcome to Thailand. Do <laughs> you not have that in your country?
Not to this extent. This is a lot of wires.
<laughs>
Oh my god.
พอได้ที่นั่งปุ๊บไอติมละลายรู้ยัง It's like the only country where like from the span of 5 minutes after you bought an ice cream, it all melt. ก็ละลายไม่มากนะ
ไม่มากนะ
ยังดูมีทรงของไอติมอยู่นะจ๊ะกินไอติมกันนะ So chilled. มะพร้าวแรกแรกแรกของมาธา the first ever coconut that she's gonna take.
Ooh,
เฮ้ย
anxiety.
เฮ้ย Okay.
You ready? Am I ready? <laughs>
Are you ready? Go on. Are you being nice?
No, it's good. Because you know, like the coconut flavored things, like
Yeah, they suck. It doesn't taste anything like this though.
no.
That's the thing.
This one's nice, very delicate.
Ooh, this is how coconut look like, the thing that I'm holding. ใช่
That's a big thing.
Yeah, you see the scrape like around?
Yeah.
That's like how they get the actual like flesh
Wow.
of the coconut. Yeah.
Oh. Wow. That was unexpected.
Oh.
You just walked up and you didn't say anything.
Oh.
You were just like, okay, yeah.
Yeah. Sorry, the breeze. Yeah. Breeze of carbon monoxide. มีคนเปลี่ยนเสื้อพร้อมเข้าวัดพระแก้วนะคะ So how was your first tuk-tuk ride?
It was breezy.
<laughs> Yeah, I need to take off my hat.
I was so surprised how small it was. As if like I thought the roof was much higher. And then I saw you getting in and I was like, oh, <laughs> are we gonna even fit in?
<laughs>
But then like once you sat down, there is actually room.
People like fit like six people in it.
6 people!
You saw it. แต่แบบคือจะบอกว่ามัน cheeky มากๆทุกคน คือขับมาถึงปุ๊บพี่ถามว่าเท่าไหร่คะ อาจจะควรถามก่อนมาหรือเปล่าหรืออะไรนะพอมาถึงปุ๊บเท่าไหร่คะคนขับตุกตุกบอกว่า
พี่ให้เท่าไหร่ครับ
เอาวัดใจเหรอ นาทีวัดใจโคตรแย่ แย่จริง แบบนาทีวัดใจก็เลยถามว่า เอ้าแล้วปกติคือคิดเท่าไหร่คะ ก็แบบอ๋อเพิ่งกลับมาขับครับ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด ก็เลยเป็นนาทีวัดใจนะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่ายังไง พี่ก็ให้ไปเท่าที่รู้สึกว่าเออก็พึงพอใจคือจริงๆมันก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่เราแค่รู้สึกว่าระบบเนี้ยมันแอบแบบ cheeky อ่ะเออนิดนึงว่าแบบเออแล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ยว่าจะให้เท่าไหร่จะให้เท่าไหร่วันหลังให้5 บาทได้ไหมอย่างเงี้ยเหมือนเวลานั่งมอไซค์แล้วไปถึงแบบว่าเท่าไหร่คะ
ปกตินั่งเท่าไหร่ล่ะ
บอกมาเลยได้ไหม โอเค anyway อ่ะเตรียมเข้าวัดพระแก้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวดูน้องคนนี้พร้อมเวอร์
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason to hold it back, I let it show all my feelings.
Wow, you look so white. ถ้าตอนนี้มาค่าถามเรื่องราวของทศกัณฐ์และอะไรก็คือตอบไม่ได้เลยสักนิดเดียว ก็จะพยายามทำหน้าที่ represent ประเทศไทยให้ดีที่สุดค่ะทุกคนเฮ้ยจริงๆจะว่าไปแบบคือมันดีนะ มันสวยแล้วแบบดีมากเลยอะเพราะว่ามาวันธรรมดาคนไม่เยอะเลยถ้าบอกว่าเหมือนปากเลย Oh my god เมื่อฉันเห็นว่ามันเป็นปาก ฉันไม่สามารถ unsee มันได้อีกต่อไป <laughs> น้องผู้ไม่เคยเห็นดอกบัว Are you ready to be blessed by the holy water? Yeah. Do you get any water at all?
A little bit, yeah.
Oh, now I think you do.
Yeah.
You must do.
Oh, bless you. Let me bless you.
You do?
Okay. Do I just... Are you ready to be blessed?
Yes.
Did anything get into you?
I hope so. It looks like it.
Okay, yes, it's coming, it's coming, it's coming.
Get on my camera.
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight?
ร้อนมาก โทรศัพท์และมือถือค่อยๆตายจากไปทีละเครื่องเพราะว่า overheat นะคะ มือถือขิดไปแล้วหนึ่ง ล่าสุดกล้องมาค่าขิดไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ vlog จนจบวันนี้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าแดดแรงโคตรๆยอดเยี่ยม very good. I like how you're so fascinated by the lotus.
So pretty.
It is.
Oh my god, you can see the fish.
Is there? Oh yeah. อาหางนกยูง In the middle. What the hell? The middle.
The middle?
Yeah.
Oh, okay.
<laughs> มาท่าตกใจไม่เคยเจอทับทิมแบบยังเป็นลูก น้องถามใช่แอปเปิลหรือเปล่า ไม่ใช่จ้าทับทิมจ้ะแม่ They grow like apple.
Yeah, I thought it's apples at the beginning.
How do you think pomegranate grow? Like pop out in a little bead?
I don't know, maybe. I didn't really think about it that much.
<laughs> จริงๆแล้วว่าทับทิมอ่ะที่ต่างประเทศอ่ะก็ฮิตนะทุกคนแต่ว่าคือเราไม่เคยเห็นเป็นลูกอย่างเงี้ยที่ต่างประเทศมันจะมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแล้วว่าแกะแล้วใส่แพ็กเกจมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งแรกค่ะที่ฝรั่งได้เห็นลูกทับทิม มาท่าถึงกับงง เจอรูปปั้นท่านวดแผนไทยใด ๆ แล้วก็แบบเอ๊ะรูปปั้นนี้มีความหมายยังไง อันนี้เป็นแบบมึงรอด้วยเล่ามาฟังอยู่ เมื่อแม่บอกให้คุณไปกรอกน้ำอะไรอย่างนี้ กินข้าวกันจ้า เต็มโต๊ะแล้วเว้ย ถามน้องหิวไหมไม่รู้แต่น้องบอกว่าถ้าวางข้าวมาก็กินก็ตามนี้นะคะ รีวิวทริปในวันนี้นะคะที่ฉันรู้สึกเหนียวค่ะคุณกิติ รอพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็รอวัดอรุณเปิดไฟ ตอนนี้อากาศเอือดมาก งงมากว่ามาชาสามารถทนทานอากาศเมืองไทยได้มากกว่าฉันได้ยังไงเปิดต้มยำกุ้งแม่
Oh yeah, you eat so many Thai food, like the real one.
Okay.
I hope it's not too spicy. I don't think.
It looks very red. <laughs> Oh my God.
<gasps> Really?
That is spicy.
Really? Ooh. You're making me question your like spicy level.
Level? Confusing?
Yeah. For me, the noodle is probably spicier than this. ยำพริก10 เม็ดแล้ว
แล้วเวลากินอ่ะต้องใส่ซอสพริกอีกแดงๆนะ
เป็นโอเค โอเค
ลอง
Yeah. Is it spicy? That one is more spicy. ตำไหลบัว 25 เม็ดตำเส้นเล็กหลวงพระบางพริก 10 เม็ด It's good. เฮ้ย You sure? Okay.
I am sure.
อุ้ย <laughs> โทน้อง ลาก่อนต้มยำกุ้ง งงเผ็ดแต่ไม่หยุดเลยว่ะคนเนี้ย เอาไงอะเผ็ดแต่ยังกินต่อไป 'Cause like it's so good, so addictive, so umami.
A few moments later.
ทุกคน ฉันว่าละว่านางต้มยำกุ้งเนี่ย มันจะต้องมาลงเสื้อเรา สังเกตไหมเวลาใส่สีอื่นอะกินซุปกินเอยกินอะไรก๋วยเตี๋ยวแม่งไม่เคยกระเด็น ใส่สีขาวปุ๊บกระเด็นเลยว่าแล้วตัวเหนียวมากกว่าชีวิตในลอนดอน 5 เดือนที่ผ่านมารวมกัน สุดยอด <gasps> งงมาก แล้วก็คือทางเดินเหลือน้อยนิดเวอร์แม่ทำไมเขาถึงกั้นรั้วนะ ก็เดินแบบหลบๆกันไปอย่างนี้เหรอ หรือเราต้องเข้าไปเดินข้างใน บาร์บีคิวหน้าโรงเรียนและไส้กรอกจูมา The way that we Thai call it, we call it like dog.
I don't know what to say about this. No, thank you.
โทษนะ เราจะเข้าไปซื้อของในบูธแต่ว่าเราต้องทำยังไงกับน้องคนนี้ Oh no.
Good.
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากน้องสาวประธานนักเรียนม.ปลายคนนั้นมาจนถึงวันนี้ที่ได้พาน้องมาเหยียบเมืองไทยเป็นครั้งแรก เหนือจินตนาการเวอร์ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอน ถึงแม้ว่าซีรีส์มาท่ามาไทยของเราจะมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องเศร้านะจ๊ะ เพราะว่ายังมีคลิปของน้องตามมาให้ดูอีกเรื่อยๆแน่นอนนะคะ กดติดตามช่องพีชชี่กับ Facebook Page เอาไว้ได้เลย ต้องขอบคุณทุกๆความรักและการติดตามที่มีให้พีชและน้องมาท่าด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บาย
Bittersweet, give it to me. If it's only for tonight, it's bittersweet. Give it to me.